สวัสดีครับไร่อรหันต์สไตล์เกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำรานะครับวันนี้ สิบสอง ตุลา สองห้าหกสาม พรุ่งนี้ สิบสาม ตุลา สองห้าหกสาม ครับเรามีนัดกันที่ไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงเราอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินนครราชสีมาเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า พรุ่งนี้ สิบสาม ตุลาสำคัญอย่างไรครับสำคัญก็คือวันที่พระองค์ท่านรอเก้านอกจากเราไปนะครับแต่สิ่งที่พระองค์ท่านทำยังอยู่ในใจพวกเราเสมอเก้าคิดถึงมิลืมเลือนนะครับไร่อรหันต์ฟรีอบรมโครงการสิบเราเดินหน้าการฟรีอบรมการให้ความรู้การแบ่งปันประสบการณ์กันมาถึงครั้งที่สิบแล้วนะครับที่นี่ฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมีน้ำชากาแฟขนมนมเนยข้าวเที่ยงกินฟรีอีกต่างหากนะครับก็โครงการสิบนะครับหลายคนสมัครเข้ามาแล้วนะครับก็ พรุ่งนี้เราเริ่ม แปดจุดศูนย์ศูนย์ น จบประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีถ้าท่านคิดว่าท่านเป็นมือใหม่อยากจะมาทำเกษตรไม่รู้มือใหม่จะเริ่มต้นแบบไหนอย่างไรดีถึงจะถูกนะครับในเกษตรทุกวันนี้มันต้องทำให้มันเริ่มต้นให้มันถูกครับถ้าเริ่มต้นผิดมันก็จะผิดทั้งหมดเลยเหมือนติดกระดุมเนี่ยนะครับผิดเม็ดแรกมันก็ผิดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีนะครับเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับนั่นคือวิชาที่หนึ่งวิชาที่สองทำเกษตรอย่างไรไม่จนนะครับหรือทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ธกสนะครับแล้วก็วิชาที่สามปลูกอะไรให้ใครๆแย่งกันซื้อทุกสิ่งทุกอย่างครอบคลุมเรื่องราวเกษตรทั้งหมดตั้งแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจนทำเกษตรอย่างมืออาชีพนะครับก็สามารถเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์กันได้กับไร่อรหันต์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากท่านไปเรียนแล้วท่านก็ต้องไปฝึกปฏิบัติเองด้วยไม่ใช่เรียนแล้วไม่ทำมันจะหายเป็นหนี้หายจนไม่ใช่นะครับเนาะเรื่องราวต่างๆต้องเริ่มต้นแบบไหนอะไรอย่างไรตลอดการเดินทางสิบกว่าปีของไร่อรหันต์นะครับก็สามารถถ่ายทอดแบ่งปันประสบการณ์แบ่งกันได้ สิบสาม ตุลา สองห้าหกสาม เก้าคิดถึงมิลืมเลือนนะครับก็ พรุ่งนี้ใส่เสื้อเหลืองมานะครับแล้วก็ฝึกซ้อมร้องเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียงด้วยและมีเนื้อเพลงขึ้นหน้าจอโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับแค่เราทำนองได้ก็ happy แล้วนะครับเราจะร่วมเพลงเราร่วมร้องเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียงให้ดังๆให้พ่ออยู่บนฟ้าได้ยินนะครับก็เรายังไม่ลืม รอเก้ายังคิดถึงเสมอคิดถึงมิลืมเลือนนะครับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการอยากจะมาอบรมมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดียังไม่ได้สมัครรีบโทรเข้ามาครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้ารับทุกสายโทรกับทุกมิตรคอหรือไม่ก็ทักเข้ามาใน Facebook ไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงหรือไม่ก็เข้าไปเอา คิว อาร์ Code ใน Facebook ไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงครับไป save เอา คิว อาร์ Code แล้วก็ add เพื่อนทางไลน์โดยใช้ คิว อาร์ Code นะครับใช้เบอร์โทร save เบอร์ไลน์ผมไม่ขึ้นนะครับเนาะก็หลากหลายเรื่องราวนะครับไร่อรหันต์เกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำราเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์นะครับก็มาอย่างไรนะครับไม่ต้องกลัวน้ำไม่ท่วมนะครับตอนนี้ ปากช่องน้ำท่วมมันลดแล้วนะครับถนนมิตรภาพวิ่งได้ทุกเส้นทางนะครับน้ำไม่ท่วมมาถึงไร่อรหันต์ได้สบายเลยนะครับเมื่อวานผมก็เพิ่งมาจากกรุงเทพไปบรรยายที่พิพิธภัณฑ์เกษตรนะครับเนาะฮะน้ำไม่ท่วมเรามีอบรมปกติ กิจกรรมเราดำเนินไปปกตินะครับไม่ได้ยกเลิกอะไรนะครับเริ่ม แปดจุดศูนย์ศูนย์ น จบ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยยกเว้นพี่น้องมาจากทางเหนือนะครับที่ผ่านชัยบาดาลเข้าด่านขุนทดให้โทรมาหาผมก่อนนะครับย้ำนะครับพี่น้องจากทางเหนือหลายคนสมัครเข้ามาจากทางเหนือนะครับให้โทรมาถามผมก่อนเฉพาะทางเหนืออย่าตั้ง จี พี เอส เพราะพอพอมาถึงไร่อรหันต์เออคือจากไร่อรหันต์ประมาณสามสิบโลนะนะครับประมาณสามสิบโล จี พี เอส มันจะพามาทางยากพามาทางแคบ พามาทางโคลนทางตมทางเกวียนนะครับเนาะพาลัดเข้าป่าอ้อยป่ามันป่าข้าวโพดนะครับเพราะฉะนั้นต้องโทรมาหาผมก่อน ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ผมจะได้บอกทางนะครับให้มาอำเภอขามทะเลสอให้ได้นะครับหาอบตขามทะเลสอให้ได้เลี้ยวขวาเข้ามาตรงอบตขามสลับพี่น้องจากทางเหนือเนาะจากทางอื่นสามารถตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับพรุ่งนี้ครับสิบสามตุลาสองห้าหกสามนะครับสิบสามตุลาฟ้าดับสิบสามตุลาเราเสียบุคคลสำคัญเสียรอเก้าไปนะครับเพราะฉะนั้นยังคิดถึงมิเลือมเลือนนะครับก็ฟรีอบรมโครงการสิบนะครับมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีขอให้ท่านเตรียมร่างกายที่แข็งแรงกับจิตใจที่ใฝ่รู้มาพอไม่ต้องเตรียมอย่างอื่นแล้วนะครับสลับมาที่ไร่อรหันต์แล้วเจอกันครับ